พระพุทธผุดผ่องแผ้วพระพุทธองค์ พระธรรมทอดธรรมลงเด่นล่า พระสงฆ์วิสุทธิสงฆ์ใสสะอาด พระไตรรัตน์อุบัติจ้าแจ่มพื้น ไตรภูมิ เนื่องในวันอาสาฬหบูชา วันเข้าพรรษาประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรม สำนักงาน วัฒนธรรมจังหวัดมุกดาหาร สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร โดยผู้ว่าราชการจังหวัดมุกดาหาร พร้อมคณะสงฆ์ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนทุกหมู่เหล่า ได้รักษาศีล ลดละ เลิกอบายมุข ศึกษาพระธรรม เจริญจิตตภาวนาตลอดพรรษา เพื่อถวายเป็น พระพุทธบูชา รักษาวัฒนธรรมไทย ดำเนิน ชีวิต ตามวิถีใหม่ New Normal ในการนี้ อาตมาภาพ ในนามคณะสงฆ์ ได้นำเสนอ หลักการของ วันอาสาฬหบูชามาแล้ว สองช่วง ในวันนี้ จะได้กล่าวถึงสารัตถะของพระสูตร เมื่อพระสูตรนี้คือพระธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เป็นพระธรรมเทศนาครั้งแรกที่ พระศาสดาทรงแสดงจึงเรียกว่า ปฐมเทศนาโดยเรียกชื่อว่าธรรมจักกัปปวัตตนสูตร แปลว่าพระสูตรที่ว่าด้วยการหมุนธรรมจักรผลักกงล้อแห่งพระธรรม แบ่งเนื้อหา สำคัญได้สี่ตอน หนึ่ง แสดงส่วนสุดทั้งสองส่วนที่ควรเว้น คือกามสุขาลิกานุ โยค การประกอบตน ให้หมกมุ่นในกามสุข และอัตตกิลมัฏฐานุโยค การทำตนให้ลำบากโดยเปล่าประโยชน์ แต่ควรประกอบตนในทางสายกลาง ได้แก่มรรคมีองค์แปด คืออริยมรรค ในครานั้นเมื่อปัญจวัคคีย์ ได้ตั้งใจฟังดังนั้น พิจารณาตามก็มองเห็นเหตุผลตามที่พระองค์ตรัส จึงแสดงอาการคารวะ และพร้อมกันตั้งใจที่จะฟังพระพุทธดำรัส พระผู้ทรงเป็นนาถะของโลกจึงได้ตรัสว่าภิกษุทั้งหลายทางสองสาย สายหนึ่งตึงเกินไป อีกสายหย่อนเกินไป อันบรรพชิตผู้บวช อยู่ควรหลีกเลี่ยงเสีย ไม่ควรข้องแวะด้วยทางสายตึงเรียกว่าอัตตกิลมัฏฐานุโยค การทำตนให้ลำบากเกินไปก่อ ให้เกิดความทุกข์และยุ่งยากแก่ตนโดยถ่ายเดียว ซึ่งไร้ประโยชน์ หากทางสายนี้เป็นประโยชน์แล้วไฉนนักบวชทั้งหลายที่บำเพ็ญตบะอยู่ยังได้รับทุกขเวทนาอยู่เล่า มีแต่ลำบากกายกันไป จนตายจากไปไม่ประสบผลอะไรเลย เพราะดังนี้ควรที่จะหลีกเลี่ยงเสียเถิด เราตถาคตก็ได้ประจักษ์มาแล้ว แก่ตนว่าการปฏิบัติเช่นนี้ไร้ประโยชน์ ส่วน ทางอีกสายหนึ่งหย่อนเกินไป คือกามสุขัลลิกานุโยค เป็นการประกอบตนให้หมกมุ่นพัวพันอยู่ในกาม ชุ่มอยู่ด้วยกาม หมกมุ่นอยู่ด้วยกาม พอใจแต่สิ่งที่เกิดความใคร่ปรารถนาในกาม ทาง สายนี้เป็นทางอันหยาบ เป็นทางของคฤหัสถ์เป็นทางของชาวบ้าน เป็นทางของปกติปุถุชน ไม่ประเสริฐ ไร้ประโยชน์เช่นกัน กามไม่ใช่หนทางของความพ้นทุกข์ หากกามทำให้บุคคลพ้นทุกข์ได้แล้วโลกนี้ จะมีใครเล่าเป็นทุกข์ เพราะความพยายามเพื่อให้พ้นทุกข์ก็คง ไม่มีความหมายเช่น กัน ภิกษุทั้งหลาย เราเอง เคยได้หมกมุ่นพัวพันอยู่ในกามมาแล้ว สมัยเรายังหนุ่มมีเกศาดำสนิท แต่เราพิจารณาเห็นว่าเป็นสิ่งไร้ประโยชน์มีโทษมากและต่ำทราม เราจึงสลัดตนออกจากกาม บัดนี้เราหลุดพ้นจากกามแล้ว ภิกษุทั้งหลาย ทอ สองสาย ที่กล่าวมานั้นผู้บวชไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้อง ผู้บวชไม่ควรเข้าไปข้องแวะดังนี้ จึงได้กล่าวแก่เราท่านทั้งหลายว่าการที่ตนของตนได้ประพฤติตน อย่าตึงและอย่าหย่อนจนเกินไป ให้อยู่ในทางสายกลางอันเป็นมัชฌิมาปฏิปทาดังนี้ฉะนั้นแล้ว เราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายเมื่อถึง วันอันสำคัญยิ่งในพระพุทธศาสนาคือวันอาสาฬหบูชา ก็ควรที่จะน้อมนำหลักธรรมคำสั่งสอน อันเป็นหลักสำคัญในพระพุทธศาสนาในวันสำคัญแต่ละวัน ซึ่งในวันนี้ เป็นวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาเป็น ช่วงเวลาที่ชาวพุทธบริษัททั้งหลายจะได้ทำความ ขอบคุณต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ด้วยการประพฤติปฏิบัติตาม วันวาน หวานสะอาดเวิ้งจักรวาล เพ็ญผ่องก็ผ่องขาน ขับโลก ส่อง เดือนขึ้นกลีบบัวบาน เบิกกลีบ แห่งพระอริย มรรคโมกมุ่งหมายพ้นทุกข์เอ่ย กราบกรานพระพุทธเจ้ากรุณาสัตว์หนอ ขอบคุณ พระที่พระคุณกรุณาสัตว์พ้น พระองค์แผ่เมตตาต่อมนุษย์ พุทธเจ้าจับเหตุต้นดับด้วยธรรมา ความพ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เมื่อเราดับกิเลสทั้งปวงได้แล้วดับเหตุได้แล้ว ผลก็เป็นอันดับไปจะดับเหตุแห่งทุกข์ได้นั้น ก็จำต้องพัฒนากายกรรมวจีกรรมมโนกรรม และวัตถุวิถีชีวิตการเป็นอยู่ให้สะอาดหมดจดบริสุทธิ์ ถึงที่สุดแห่งความบริสุทธิ์นั้นแหละชื่อว่า เป็นการดับเหตุแห่งทุกข์ทั้งปวง